Korea King Face Center ขออนุญาตคัดภาพขึ้นมาโชว์ให้คุณเห็นนิดนึง ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยกรรมการ
อ๋อโอ้โห
กรรมการเนี่ยใช้คำพูดว่าเด็กๆแรงมากจนกระทั่งเขาคัดภาพอดีตมาในโซเชียลของกรรมการเองซึ่งมันโหดร้ายเหลือเกินในแต่ละภาพเนี่ย ได้เห็นบ้างไหมได้เห็นบ้างไหมเวลาคน
เห็นสิคะเห็นเห็น
แล้วเป็นยังไงบ้างเป็นยังไง
มันก็สนุกดีอ่ะตลกอ่ะว่า
เออ
แฟนคลับเขามีเวลาเยอะมากเลยนะ
เออ
ที่จะไปหารูปเก่าๆหรือตัดต่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเออแล้ว
ตอนตอนพี่อายุสิบหกพี่ก็เคยผิดพลาดเหมือนกันนะเขาบอกว่า
อันนั้นเขาเขากำลังใหม่
เฉดสีเฉดสีที่
หน้าเหรอ
ลองพื้น
เอ่อ
รองพื้นเหรอ
รองพื้นผิดสีอะไรเงี้ย
อ๋อไม่หรอกตอนนั้น
ก็บอกไปสิว่าไม่ได้แต่งเองตอนนั้นก็ต้องมี
ตอนนั้น ไม่ตอนนั้นเก็บผิวขาว
อ่
อ่า
ตอนนั้นยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ภูเก็ตก็เนี่ยขาวมาล่ะ
า
อืม หน้าน้องดูไม่มีอะไรถ้าให้
เรียกง่ายๆว่าบ้าน
เรียกง่ายๆก็คือบ้าน
ว่าน้องกวางไปอี
แล้วเขาบอกว่าด้านขวานี่บ้านยิ่งกว่าเออ
พีแรก ดูการแต่งหน้าดูวิธีการลงสีสิคะอันนี้มันปัจจุบัน
ครับ
modern อันนั้นมันคือแบบประมาณสิบปีที่แล้วอะ
อืม
แยกแยะเห็นไหมคนดูไม่แยกแยะค่ะ
ใช่นั่นสิ สิบปีที่แล้วนั่นคือลุคมันต้องแบบนั้นนะ
ใช่
อ่า
เมื่อก่อนแบบว่าแต่งหน้าน้อยไงคะ
นะครับ ส่วนของคริสนี่ผมคิดว่าตัดต่อแน่นอน
ขนตรงขนตาไม่มี อืม
ยูเคยถ่ายแบบอย่างนั้นเหรอ
ไม่ตัดต่อ ไม่ตัดต่อ
ยูเคยยูเคยถ่ายแบบเหรอนั่นคือถ่ายแบบเคยถ่ายแบบเหรอ
ใช่
ไอ้
ไม่ตัดต่อแต่สมัยนั้นออบอ้วน
ว่า
พอพอผอมแล้วมันก็หายไปตามธรรมชาตินั่นเอง
อ๋อเหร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 อ
มันมีมันมีเรื่อง
แต่ถ้าแบบว่า X มาเซ็กซี่เซ็กซี่มาก
มาถ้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 าสุดยอดอะ
ถ้าสุดยอด
มันมีเรื่องให้ให้แชร์กันทุกวันจากรายการ The Face เอาอย่างนี้ดีกว่ารายการนี้ผมขอบอกเลยว่าบางคนบอกว่าเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษ
เครียด
หาว่ามันไม่แฟร์หรือคิดว่ามันไม่แฟร์หรือ can't take it then this game is not for you.
ขอตา positive เธอไม่มี inner คุณก็อยู่ไม่ได้ แล้วมันไม่ได้มานี่ก่อนแพลว concentrate
รู้สึกไหมรู้สึกไหม
Concentrate.
ของเกดเนี่ย strong ซีซั่นที่แล้วก็ใช้ถูกไหมแต่ว่าซีซั่นนี้มัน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 ดังกว่าเดิมนะ
ค่ะ มัน ใช่ใช่ค่ะ
ของของคริสมีคำว่า deserve
อืม
แล้วก็อย่างบีมีคำว่า concentrate
อืม
ใช่ไหมมีคำไหนอีกไหมที่ติดปากกันหน่อย
โอ้ยมีอะไรมี elegant แล้วก็มี
เยอะอะภาษาแบบว่าแฟชั่นเนาะ
มันเยอะ อืมใช่ค่ะ
ซึ่งมันมาโดยธรรมชาติ
ค่ะอาจจะเป็นเพราะทั้งสามคนก็พูดภาษาอังกฤษได้แล้วบางครั้งเนี่ย
ธรรมชาติ
การที่จะ express ความรู้สึกออกมาในเวลาที่กำหนดสั้นมันภาษาไทยบางทีมันนึกไม่ออกมันก็เลย strong strong stronger stronger look at me นี่ไง look at me look at me now อะไร strong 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 strong
กระทั่งเวลาทะเลาะกันคริสกับพี่เกดทะเลาะกันอย่างเงี้ยบางทีก็พูดภาษาอังกฤษไปเลย
แล้วอยู่ดี you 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 me
อยู่
แล้วแล้วทาง
you I
ไปเลย
โปรดิวเซอร์เขาบอกเดี๋ยวก่อนคนฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ
เขาเขาเบรกไม่ทันพี่เพราะว่าหนูบอกแล้วมันสดค่ะพี่เขาขึ้นซับไตเติล
อ๋อเขามีซับไตเติลแปลค่ะ
มีขึ้นซับให้เราครับ
เลย
มีค่ะมีค่ะเออ
เขามีค่ะ
แล้วเขามีบอกไหมว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพูดภาษาอังกฤษกันเยอะเกรงว่าเราไม่มีเวลาทำซับดังนั้นพยายามทะเลาะเป็นภาษาไทย
โอ้เขาเขามันไม่ทันพี่เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าจะทะเลาะหรือ
ไม่อ่ะ
ว่าจะพูดอะไรกัน
เปล่าไงคะ
ครับ
ใช่ใช่
มันใช้เป็นสื่อการสอนไปแล้วบางทีใช่ไหมฮะชอบภาพไหนมากที่สุดคริสคริส
ติดตามนะคะคริสเป็นแฟนคลับคนที่ขยันทำวิดีโออะไรพวกนี้นะคือพวกเราอ่ะก็จะส่งวิดีโอให้กันแล้วก็รู้สึกว่า เวลาคุณผู้ชมทำอะไรที่แบบเนี้ยสร้างสรรค์แบบนี้ส่งเสริมรายการอย่างเงี้ยพวกเราอ่ะก็ส่งกันดูเองแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยกับสิ่งที่เราทำไปในรายการนะคะ
ครับ อืม
ตรงกันข้ามกับเอ่อเข้าใจว่าอินรายการเหมือนกันแต่ว่า มาพูดจาหยาบคายอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันก็ คำหยาบคายมันมัน
รุนแรงไปเนาะ
มันรุนแรงเกินไปอะค่ะว่า
episode ที่เพิ่ง on air ไปรุนแรง หนักมาก
ทราบค่ะ
ถึงขั้นต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีการต้องต้องกินยาระงับประสาทเลยเลยไหม หรือยาแก้ปวดหัวไหมการที่ลูกเกด
อะไรนะยาอะไรเพิ่มสติ
เออเออ มันเครียดขนาดไหน
อ่าเกดไม่รู้นะสำหรับสองคนแต่เกดเนี่ย ซีซั่นนี้เกดตั้งใจ
มาก
เล่น mind game
อืม
ป่วน เพราะว่า ถ้า ควบคุมสติตัวเองไม่ได้อะ คุณก็หลุดแล้วก็ทำให้นอย panic แพ้ก็ได้หรือทำให้เขา ตัดสินใจผิดหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปีนี้เกดวาง strategy ของเกดเกดบอกเลยว่ากะมาเล่น mind game เลยถึงทำไมว่าโอ้โหทีม B หน้าดูไม่แพงเตี้ยนู่นนี่อะไรเงี้ย It's all a mind game นั่นคือ strategy ของเกด
ของบีล่ะ
ปีนี้
คือของบีก็เล่นตาม feel อะเอาจริงๆบีก็ไม่ไม่ได้แบบว่ามี strategy อะไรมากมาย แต่ว่าบีแค่มองเกมแล้วก็ พลิกแพลงให้ได้
ครับ
เราต้องมีสติทุกครั้ง เพราะเราก็ไม่รู้ว่าพี่เกดจะพูดอะไรอะไรมา หรือว่าคริสจะพูดอะไรมา เราก็ต้องแบบ protect ตัวเองและ protect ทีมให้ได้
ของคริสล่ะ
ของคริสจริงๆแล้วคริสมาเล่นเกมเนี่ยอย่างที่พอหลังจากวันที่ได้ลูกทีมมาห้าคนคริสดูจากลูกทีมค่ะว่าสิ่งที่คริสจะต้องใส่เข้าไปในเขาเพื่อที่จะทำแต่ละแคมเปญนั้นน่ะทำให้ดีที่สุดยังไงสุดท้ายแล้วที่เหลือคือจะเป็น mind game หรือจะเป็น react หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันคือ reality คริสมาเลยพร้อมรับ <laughs> ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นมาทุก episode เพราะว่าคริสไม่ได้ไม่ได้คิดแผนว่าจะต้องฉันจะต้องตีคนนั้นอย่างนั้นฉันต้องตีคนนั้นอย่างนี้คริสเอาทุกอย่างให้ตรงเนี้ยของเราให้มันดีที่สุดให้มันทำให้ได้ที่สุดสุดท้ายแล้วใครจะพลิกผันนู่นนี่นั่นคริสรับ react หมดทุกอย่างค่ะ
มันมีเพจเกดไม่เข้าใจอ่ะใช่ไหม
ดี
พี่พี่เกดส่งคลิปไปเหรอหรือว่า
ค่ะ ไม่ไม่ไม่คือว่า เพจเนี้ยเขาทำมาตั้งพักใหญ่แล้วแหละ
ครับ
แล้วเราก็ก็ก็ติดตามเราชอบคิดว่ามันขำดี แล้วเมื่อวานนี้ได้น้องเจ้าของเพจเนี่ยเขามาสัมภาษณ์เกดสำหรับ magazine แล้วเขาก็มาเฉลยบอกเนี่ยนั่นคือเพจผมผมขอคลิปได้ไหมบอกได้ก็เลยคิดกันตั้งนานว่าเออเราจะเราจะไม่เข้าใจอะไรดีอืมก็เลย
อืม อืม
เออก็เลยส่งคลิปอันนี้ที่ที่ที่เห็นค่ะตลกค่ะ อยู่ดูยังคลิปนี้
ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้เปิด
อ่ะ
อ๋อคือในเนื้อหาเนี่ยมันพูดเล่าถึงตอนที่หลังจากที่พี่เกดพี่เกดกับพี่คริสเนี่ยเหมือนกับจะทะเลาะกันในรายการ
อืม
แล้วมีแฟนคลับที่ส่งมาบอกว่าพี่เกดเหมือนด่าพี่เกดว่า
ง่ายๆนี่หยุด โดน โดนอย่างนี้
อืม
เกดป้าแกยังงู อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เมื่อวานนี้คลิปคือเมื่อวานนี้เกดเปิด ไอ จี แล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแฟนคลับคริสอะ เขาแจกดอกไม้ให้เกดเต็มเลยเดี๋ยวก็ดอกเดี๋ยวก็ดอกเดี๋ยวก็ดอกเกดเดี๋ยวก็ดอก เกดไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
เขาจะให้ดอกไม้อะไรเหรอจะให้ดอกอะไรเหรอ
อ่า
แค่นั้นแหละ
อ่าคนก็เลยแชร์กันเยอะมากสมควร
แชร์กันเยอะมากดีมากก็มาก็หาเดียวก็ขำเดียว
ฮาดี
วันนี้เกดก็ได้ดู ไอ จี ตัวเองแล้วก็แฟนคลับของคริสอะโอ้โห ดอกนู่นดอกนี่ลูกเกดดอกดอกนู่นดอกนี่ เขาจะให้ดอกไม้อะไรเหรอ เกดไม่เข้าใจอ่ะ
The Face มันคือเกมจิตวิทยา เกมคัดคนออก อย่างที่คริสบอก Survivor หรือว่ามันเป็นเกมที่หาคนหน้าใหม่เพื่อประดับวงการบันเทิงใครจะตอบ
คริสก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ใช่ทั้งสามค่ะ มันเป็นกีฬาที่แข่งเพื่อสำหรับอนาคตของน้องคนหนึ่ง ในสิบห้าคนที่เข้ารอบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้น mentor ทั้งสามคนเป็นหัวหน้าของลูกทีมนั้นๆทำทุกอย่างเพื่อที่จะ drive ให้ห้าคนนี้ไปให้ไกลที่สุดในความสามารถของเขา
ครับ
มันคือกีฬา
กีฬาบี
สำหรับบีล่ะคะ บีมองว่ามันเป็น เหมือนหมากรุกอะค่ะ
อืม
เราเป็นคนเล่น เด็กเป็นเบี้ยให้เราพาเขาเดินไปถึงเส้นชัย เพราะฉะนั้นน่ะวิธีการของแต่ละคนก็จะมีวิธีการเล่น
อืม
ที่แตกต่างกัน แล้วแต่ว่าใครจะเล่นแบบไหน แต่สุดท้ายแล้วอะ The Face ก็คือคนเดียวเท่านั้นที่จะชนะ
อืม
แต่ ใครล่ะ ทีมใคร
ยังคงเป็นคำตอบเดิมนะว่าเป็น mind game
จะบอกมันมันคือ mind game มัน นั่นมันคือที่เกดพูดว่า mind game เนี่ยมันคือ strategy ของเกดในปีนี้ แต่จากประสบการณ์ แล้วจากคนที่ดูรายการ reality ไม่ว่าจะเป็นของเมืองนอกหรือของไทยเนี่ย นะคะ คุณดูดีๆ ไม่ว่า commentator judge หรือ mentor เขาจะใช้กลยุทธ์อะไรก็ตาม มีการคัดออกหรือยังไงก็ตาม ในที่สุดแล้วคนที่เหมาะสมที่สุด ที่ควรจะ เป็นคนคนนั้น มันก็จะเป็นคนคนนั้นที่จะได้ ไม่รู้ทำไม ไม่ว่าใครจะถูกคัดออกหรืออะไร แต่ในที่สุดเนี่ยคนที่ suppose ที่จะเป็น the face เนี่ย มันก็เป็นไปตามนั้น
สุดท้ายนะฮะให้แต่ละคนฝากหน้า และคำพูดที่คิดว่าคนจดจำเราจากซีซั่นนี้หน่อยอ่ะมันมีหลายหน้า มันมีหลายคำพูด แต่เราจะให้ให้ให้
โอ้ย
เยอะมาก
คริส
โอ
อ่ะ
ให้ค้ริสให้ค
ย
ให้คริสคิด
ริสลองคิด
เยอะมาก
ก่อน
ประโยคไหนหน้าไหนเชิญครับ
คริสเป็น mentor ของ The Face นะคะ พี่เข้าใจไหมพี่เข้าใจไหมในรายการเป็นแบบนี้
แต่ที่ผมจำได้คริสจะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยแอปไง
นี่นี่มัน Survivor หรือหา The Face ครับ
หาอะไรกันแน่
อ่าหาอะไรกันแน่ครับ
บีไม่พูดได้ไหมใช้ท่าอย่างเดียว
ได้ได้ได้หน้าไหนละกันที่คิดว่าคนจะจำ
inner ดิพี่เอา
เป็นหน้าเหมือนเหม็นเหลือทุกอย่าง ยักยักไหล
อ่าถ้าอยากไหล
ของพี่เกดต้อง strong แล้วแหละ
คนไม่ค่อยยักไหล่กับหน้าตัวเองบีบีทำให้มันเป็นแบบอย่างอ่ะของเกดมีหลายหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้าลูกอม
หมวยเอาไหนอ่ะ
รอง
หน้าลูกอม
นั่นลูกอมคือ
ลูกอมอ๋อ โอ้ my god เออ
หรือหรือว่าหรือว่า
แคปเลนสองหรือว่าอะไรวะ
หรือว่าหน้าแบบ เหม็นเหม็นเหม็น
แล้วก็มีท่าแบบเนี้ย
อ่ายักไปยักมาแต่ให้ลูกเกดเลือกแล้วกันคำไหน ท่าไหน and action
ไม่รู้สินะ
เวลานั่งถ่ายไม่เคยนั่งฟังกันเอง
ไม่ได้นั่งด้วยกันค่ะพี่
เขาแยกเขาทุกคนมีห้องของตัวเอง
เขาแยกหมดเลย
เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวมีตบกันแน่
คือถ้ามันไม่แยกมันจะไม่ได้ทำได้ทำได้แบบนี้
ใช่
สุดท้ายเลยต้องบอกว่าจริงๆแล้วในเกมก็คือเกมนะครับจะตีกันขนาดไหนแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่า ในชีวิตจริงรักกัน
ค่ะ
ถูกไหมนี่ก็อยู่บ้านเดียวกันนี่ใช่ไหมสองคนนี้ ใช่ไหม
เป็นเพื่อนกัน
ยังค่ะ
เป็นเพื่อนกัน
เพราะตอนแรกเราอ่านเกมเอ๊ะเด็กสองคนที่บ้านหลังเดียวกันน่ะมาเข้ามาล่มคุณป้าดีกว่าอะไรเงี้ยเหมือนวางมา
ก็ก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าเขาต้องรวมหัวแล้วก็เออ
ใช่ไหม
ไม่มี no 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 เกมนี้ไม่มีเพื่อนค่ะ
หรือ
เอ้ย
ออกตัวก่อนเลย
นี่ ไม่ว่าจะกระแสบวกหรือลบ ท้ายที่สุดผู้จัดและดารานักแสดงทุกคน ต้องขอขอบคุณแฟน ๆ ที่เปิดบทสนทนาให้เกิดขึ้น และนำรายการเรียลิตี้ที่เพิ่มเติมรสชาติไทย ๆ เข้าไปนั้น ให้กลายเป็นรายการบันเทิงยอดนิยมส่งท้ายปีนี้ ตอนนี้มีแต่คนแซวว่าไอ้วู้ดดี้ฟันเดียว เพราะภาพนี้ครับ
ผมว่าผมมาเกลียดมากเลยไอ้ดำผุดดำว่ายอย่างเงี้ยนี่เป็นสิ่ง เดียวสิ่งแรกในรอบห้าปีเลยที่เขารู้สึกอึดอัดที่สุด
คิดอย่างเดียวว่าเอ้ย แล้วถ้าเกิดว่าพลาดไปแล้วคอหักอะ
ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่พี่วู้ดดี้ทำไม่ได้